เอาของพี่ไหม
ไม่เอาครับไม่เอา
ไม่เอา
ครับ
โอเค ขอบคุณฮะ ขอเสียงปรบมืออีกครั้งหนึ่งฮะ
掌声鼓励，Big round of applause for them。谢谢。มีอะไรอีกจะฝากไหม มีอะไรจะบอกอีกไหมสักนิดนึงไหม มีอีกไหม
ให้ให้โอ้เสียง ให้ให้บอกใครครับผม
ได้หมดครับ
อืมโอ้ก็อ่าเขาเรียกเรียกว่ายังไงดี เราสองคนน่ะพอรู้อยู่แล้วว่าในอนาคตแต่ละคนจะต้องไปทำอะไรครับผม
ครับ
ซึ่งในอ่ะทุกคนยังไม่รู้หรอกว่าในอนาคตจะเป็นยังไงบ้าง แต่เรารู้เรารู้ว่าในอนาคตเนี่ยอีกคนหนึ่งจะไปทำอะไร แล้วส่วนตัวเราต้องทำอะไร มันเป็นเขาเรียกว่าเส้นทางของแต่ละคนที่ถนัด
อืม
ครับผมแล้วก็ผมคิดว่ามันมันเป็นเส้นทางที่แต่ละคนจะมีความสุขด้วยในเส้นทางนั้น ก็ นั่นแหละ ถ้าสมมุติว่า ต้องการกำลังใจหรือว่า ต้องการที่ปรึกษาอะไรเงี้ยพี่พร้อมจะอยู่ข้างๆนะครับ
因为说到呢，就是将来的路，大家也不知道会是怎么样。但是如果啊弟弟遇到什么任何的问题呢，啊哥哥一直都在。So Mew say that um, no matter how our future is gonna be, if you happen to come across any problems, anything that you are stressed off, you can always come to me. So sweet. ขอบคุณครับ
นี่น้ำตากำลังจะหยุดไหล อีกทีนี้หนักกว่าเดิม เออ
ใช่
เอาล่ะจริง
คืออยากให้พวกเขาอยู่นานๆเนาะที่จริง
ๆนะทั้งหมดทั้งมวลเนี้ยตรงนี้นะเขาบอกกระชับแล้ว.
ครับ